เวลาเปิดมามันก็จะเป็นเอ๊ะดูแล้วถ้ามันเป็นวิดีโอรูปจะเป็นนี่นะถ้าเป็นกล้องมันจะเป็นแบบหนึ่ง
อืม อืมคือไอ้ปกด
เปิดเปิดเปิดกล้องไว้ก่อนรอไว้ก่อนดูก่อนเซตก่อน
กด เออ ไม่เอากดปิดเสร็จแล้วมันปิ๊กมาเป็นโหมดแบบถ่ายรูปนิ่งอ่ะ
มันรวนอย่างสักอย่างเนี่ยเอ๊ะตอนมัน
กดตัว กดตัว กดตัวดำน่ะบ่ได้โดนหน้าจอแล้วนะกดตัวดำน่ะ
เลยทำหกสิบตรงนี้ปออยู่กะ
หัว
สามสี
แบตเหลือแต่ใดน่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์
power bank มี ต้องมีคนหนึ่ง
เอาห้อยนี่ก็ได้พาวเวอร์แบงค์
power bank หายเหรอ ปออยู่ปออยู่
ขออัญเชิญบทเพลงเป็นที่รักยิ่งของสถาบันพร้อมสามสี่ ห้าหกเจ็ดเชียร์ สู้เขาสามสี่ ลงสนามสามสี่
ลืมอึกละ เหล้าตะกี้ลืมอึกละ
มันจะเล่าเนาะ
ไม่เป็นนะ
น้ำมันกัด
มันปวด ถ้าเป็นเหล้าก็ลืม
เฮ้ยจบละ เฮ้ยจบละ เลิกเลิก
ขอเสียงปรบมือให้กับ